ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะ มาเล่น map นี้กันนะครับ เพราะว่ามันดูแปลกประหลาดมากเลยนะครับ คุณยายเกนนี่มา PVP ใน Free Fire มันมีอยู่จริงเหรอ มันเป็นยังไงอ่ะ แล้วใครสร้าง map นี้ขึ้นมาเนี่ยผมอยากรู้จัง แล้วมันทำไมมันดูมันปั่นจังอะ map นี้มันเป็นเกมผีหรือเปล่า แต่ว่ามันพิมพ์อยู่ข้างบนนะว่า PVP มันคืออะไรไม่รู้ต้องลองกดเข้าไปเล่นดูนะ เหมือนเอ้ากดเข้าไปเล่นเลยนะทุกคน ทำไมคุณยายแกนนี่เลือกปืนนั่นเนี่ยผมขอเรียกเป็น AW เรียกได้ นี่คือคุณยายแกนนี่ใช่ไหมเนี่ย skin ใหม่ โอ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรเนี่ย คุณยายแกนนี่ถือ snipe ว่าผมอยากรู้เลยครับนี่ Free Fire ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมันจะมีคนข้างบนนะครับอุ้ย แต่เอาจริงนะ ถ้าทำเป็นผีของคุณยายแกนนี่ผมเหมือนผมเคยเห็นนะเฮ้ยมีตัวอะไรมา เดี๋ยว เขายิงไม่โดนโอ้โห ปั๊บได้คิวแล้วคุณยายแกนนี่ลากหัวคมๆมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาดิเอาวะเอา ปึ๊บ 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 <laughs> ยิงไม่ออก เอาจริงนะครับทุกคนเดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ นี่คือคุณบ้านคุณยายแกนนี่ใช่ไหมอันนี้คือทางออกใช่ไหมไม่ทางออกมันต้องอยู่ข้างล่างดิ อันนี้คือโอ้มี TikTok ของไอ เจ้าของ map ด้วยนะใครที่อยากไปติดตามก็แคปไปติดตามเดี๋ยวผมหาทางออกก่อน เหมือนจะมี map คุณยายแกนนี่ด้วยนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวขอสำรวจก่อนเอ้ยอะไรน่ะ เออ ยิงไม่ออก อ๋อนี่คือดีชั้นล่างชั้นล่างอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อ๋อชั้นใต้ดินแสดงว่าเมื่อกี้คือประตูออกนะทุกคนเดี๋ยวคุณยายเกนนี่ลากหัวคุม คุณยายเกนนี่เปิดโคโน่ได้มีโคโน่แล้วดูน่ากลัวมากเลย <laughs> คุณยายเกนนี่วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน การเล่นสไนเราต้อง เดี๋ยว นะทุกคนแล้วดูหน้าดีอย่างน่ากลัวเลยคุณยายเจนนี่นั่ง ผมแล้วอย่างชอบเลย Free Fire มีอะไรแบบนี้ด้วย โอเคครับ เอ๊ะนี่ขึ้นมาทำไมอะโอเคคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าใครชอบ map ใหม่เอ้ยอย่าเพิ่งยิงดิใครอยากให้ผมไปลองเล่น map ไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับทุกคนนะฝากด้วย เจอกัน บาย